ตื่นขึ้นมา รู้จัก ธาตุต้นกำเนิด ธาตุที่ว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ ธาตุที่พวกเราทุกคนต่างก็อาศัยอยู่ตลอดเวลา แต่พวกเรากลับไม่เคยรู้จักธาตุต้นกำเนิดของตนเลย เพราะเหตุใด เพราะความที่ไม่รู้เรียกว่าอวิชชา จิตของพวกเราเขาไม่รู้ พูดให้ชัดขึ้นก็คือ เราไม่รู้เลยว่าพวกเราจริงๆเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ พวกเราไม่รู้เลย ว่าเสียงที่กำลังพูดกำลังเปล่งอยู่ออกตอนนี้ ที่พูดอยู่ในใจตลอดเวลาก็ดี ปรากฏตอนนี้ตลอดเวลานี้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงอาการของธรรมชาติ